ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ ประจำวันที่ 2 พฤศจิกายน 2566 ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook สำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นเพจของหน่วยงานรัฐบาลด้วยนะคะ แจกคาถาป้องกันภัย ไม่เชื่อไม่รีบไม่โอน รู้ทันมิจฉาชีพออนไลน์กับ 8 มุกหลอกมาแรง สำนักงานตำรวจแห่งชาติสืบสวนปราบปรามมิจฉาชีพออนไลน์อย่างต่อเนื่อง เพื่อสกัดกั้น ปราบปราม ตัดวงจร ขยายผลทั้งในประเทศและต่างประเทศ เป็นไปตามนโยบายเน้นหนักของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ที่กำชับให้มีมาตรการและปฏิบัติการป้องกันปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ที่สร้างความเดือดร้อนให้พี่น้องประชาชนทุกมิติ แต่มิจฉาชีพก็ยังพยายามใช้กลอุบายสารพัดรูปแบบเพื่อหลอกลวงประชาชน หนึ่งในมาตรการป้องกันที่สำคัญคือ สร้างการรับรู้ให้ประชาชนมีเกราะป้องกัน ให้รู้เท่าทันกลลวงหลายรูปแบบ ซึ่งจากสถิติการรับแจ้งความออนไลน์ ทาง www.thaipoliceonline.com ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมถึงวันที่ 30 ตุลาคม 2566 พบ 8 รูปแบบการหลอกลวงที่สร้างความเสียหาย 8 อันดับแรกดังนี้ 1. หลอกซื้อขายสินค้าและบริการด้วยราคาถูกกว่าราคาตลาด 2. หลอกให้กู้เงินแล้วฉ้อโกงกรรโชกรีดทรัพย์ 3. หลอกให้กลัวเช่นบัญชีพัวพันการฟอกเงิน 4. สวมรอยเป็นคนอื่นแล้วหลอกยืมเงิน 5. หลอกให้โอนเงินเพื่อหารายได้พิเศษ 6. หลอกให้ลงทุนผ่านระบบออนไลน์ 7. หลอกให้รางวัลแต่ต้องโอนเงินให้ก่อน 8. ส่งลิงก์ให้โหลดแอปแล้วหลอกดูดเงินทางโทรศัพท์มือถือ จากสถิติพบว่าการหลอกลวงซื้อขายสินค้าทางออนไลน์ ทั้งรูปแบบเป็นขบวนการและไม่เป็นขบวนการ เป็นภัยออนไลน์อันดับหนึ่ง มีผู้เสียหายจำนวนมาก และยังมีการหลอกลงทุนรูปแบบต่างๆ สร้างแพลตฟอร์มปลอมมาหลอกลวง แก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกให้กลัว หลอกให้กู้เงิน หลอกทำงานพิเศษแต่ต้องโอนเงินให้ก่อน ขอให้ประชาชนเช็คก่อนเชื่อ ตรวจสอบข้อมูลจากแหล่งข้อมูลทางการที่เชื่อถือได้ มีสติไม่เชื่อไม่รีบไม่โอน หากมีข้อสงสัยสามารถขอคำแนะนำได้ที่ สายด่วนตำรวจไซเบอร์โทร 1441 สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ